สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับผมบัลลังก์ทางช่อง เกษตรสั่งได้ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าสวนอินทผลัมนะครับ ไปสำรวจดูว่าอินทผลัมเนี่ยนะครับ จะเริ่มออกจั่นหรือยังช่วงนี้ก็ ปลายปีแล้วนะครับ เดือนธันวาคมประมาณวันที่ 15 ธันวานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าอินทผลัมใกล้จะออกจั่นหรือยัง ไปกันครับสำรวจดูด้วยกันท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ใส่ปุ๋ยนะครับบำรุง สะสมอาหาร ของอินทผลัมนะครับ เริ่มใส่ตั้งแต่ ช่วงตุลามานะครับ ตุลาพฤศจิกา อินทผลัมเนี่ยนะครับ ถ้าเรา ให้น้ำตลอด ไม่ให้ดินแห้งเนี่ยนะครับ การเจริญเติบโตของเขาก็จะต่อเนื่องนะครับ แทงยอดไวนะครับ ตามที่สังเกตในสวนนะครับผม มาดูต้นนี้ท่านผู้ชมต้นนี้เป็นต้นที่ ยังไม่เคยออกจั่นเลยนะครับ อินทผลัมที่สวนก็จะปลูกบาฮีนะครับ เป็นแบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ด้วยแล้วก็ มีแบบเพาะเมล็ดของบาฮีด้วยนะครับเพาะเมล็ดของเม็ดจูนด้วยก็มี นิดหน่อยนะครับ ที่ปลูกเอาไว้ เพราะว่าเนปจูนเนี่ยซื้อมาทานแล้วก็เอามาเพาะ ดู ปรากฏว่าก็ติด เป็นตัวเมียนะครับ ต้นนี้เป็นต้นบาฮีแต่ดูแล้วไม่เห็นมีจั่นนะครับท่านผู้ชม น่าจะยังไม่ออก อย่างปีที่แล้วก็ออกช่วงต้นมกรานะครับ ต้นปีเลย ทีนี้ยังไม่เห็น นี่ก็กลางธันวานะครับ นี่ก็ยังไม่เห็นจั่นนะครับสำรวจต้นที่ยังไม่เคยออกก่อน ยังไม่มี มาดูต้นนี้ครับต้นนี้ต้นใหญ่ แต่ว่ายังไม่เคยออกจั่นเลยนะครับ เป็นเนื้อเยื่อบาฮีเหมือนกันครับต้นนี้ ก็ยังไม่เห็นเราจะเห็นแต่หน่อนะครับ หน่อแบบนี้สับทิ้งนะครับท่านผู้ชมอย่าเอาไว้ แต่ว่าสับตอนนี้ไม่ได้ต้องรอสักหน่อย หน่ออินทผลัมเนี่ย บางทีเนี่ยก็เป็นตัว อันตรายนะครับ อันตรายก็คืออันตรายจากด้วงงวงนะครับ ด้วงงวงจะแทรกเข้าไป แล้วก็เข้าไปวางไข่ในหน่อนะครับ นี่ครับ นี่คือ หน่อที่แทงขึ้นมาแล้ว ด้วงงวงนะครับด้วงงวงเข้าไปกัด นะครับเข้าไปอาศัยกิน หน่อ นะครับทีนี้ ถ้าแบบเนี้ยอันตราย เราจะต้องรีบกำจัดนะครับนี่ครับนี่คือซากของด้วงงวงถ้าแบบนี้ต้องใช้ยาแรงไม่งั้นเอาไม่อยู่นะครับ ถ้าหากว่าด้วงงวงเข้าไปข้างในแบบนี้นะครับ จะกินเข้าไปถึง ลำต้นกินจากข้างในออกมานะครับ นี่ผมใส่ยาไว้ ถ้าใส่ยาไว้อย่างนี้นะครับ ก็ยังมีโอกาสที่ว่า อินทผลัมเราเนี่ยจะรอดนะครับ เนี่ยครับอันตรายจากด้วงงวงเลยแล้วครับท่านผู้ชมเข้าไปวางไข่แล้วก็เสร็จเลย ตรงนี้เป็นหน่อนะครับเป็นหน่อของอินทผลัม ที่แตกออกมาเนี่ยครับ อันตรายมากครับถ้าหากว่าเป็นหน่อ ออกมาอย่างนี้เพราะว่า ด้วงงวงเนี่ยจะเข้าไปแทรกเข้าไปแล้วก็ ไปวางไข่เอาไว้ข้างในครับท่านผู้ชม ลูกของด้วงงวงที่เป็นตัวด้วงเนี่ยนะครับ จะกัดกิน ยอดอ่อน นะครับ ของอินทผลัม กินเข้าไปถึงข้างในลำต้นเลยครับ แล้วก็ อินทผลัมก็จะยืนต้นตาย ต้องระวังอย่างมากเลยครับ ถ้าเจอแบบนี้ต้องรีบใช้ยาแรงเลยครับ ไม่งั้นเอาไม่อยู่ครับผม ที่สวนผมเนี่ย ตายไปแล้ว3ต้นนะครับจากด้วงงวง ตายไปแล้ว3ต้น เพราะนั้นต้องระวัง จากการสำรวจดู จันทร์ ยังไม่ออกนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ก็ปีที่แล้วไม่ออกนะครับแต่ปีก่อนโน้นออก แต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ออกมาดูว่าปีนี้จะออกไหมต้นนี้เป็นต้นตัวเมียท่านผู้ชม ก็ยังไม่เห็นจันทร์นะครับ ก็ยังมีเวลาอยู่ จนถึงนู่นแหละครับ ช่วง มกราจะออกเยอะสำหรับบาฮี ต้นตัวผู้เนี่ยจะออกก่อนนะครับ แต่ว่าอันนี้ต้นตัวผู้นะครับปีที่แล้วออกจันทร์ตัวผู้เยอะอยู่ ปีนี้ก็ยังไม่เห็นนะครับ ปีนี้ก็ยังไม่เห็นสำหรับต้นนี้ที่เป็นตัวผู้ ต้นนี้ยังไม่เคยออกจันทร์เลยนะครับ เป็นเพาะเมล็ดนะครับต้นนี้เพาะเมล็ดบาฮี ไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมียยังไม่แสดงเพศ มีอยู่ 5-6 ต้นนะครับที่ยังไม่แสดงเพศปลูกพร้อมกันเนี่ยนะครับ ต้นใหญ่แต่ไม่ออก ก็ ยังไม่เห็นเหมือนกันครับ เดี๋ยวรอดูท่านผู้ชม จะมีจันทร์ไหม เนี่ยครับลักษณะของการแทงยอดของอินทผลัม คือถ้าเราให้น้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับดินไม่แห้งอย่าให้ดินแห้ง อาทิตย์หนึ่ง ต่อครั้งหรือว่าอาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งก็ได้แล้วแต่เราสะดวกถ้าเราให้เยอะอย่างผมเนี่ยทำเป็นวงขุดหลุมเป็นวงรอบต้นเอาไว้เนี่ย ผมก็จะให้น้ำเต็มบ่อเลยใช้เวลา นานกว่าน้ำจะเต็มพอเต็มแล้วก็ปล่อยคือปล่อยน้ำขังนะครับ ไม่ได้ใช้น้ำหยดปล่อยน้ำขังแล้วก็ ใช้เวลา กว่าน้ำจะขังเต็มใช้เวลานานอยู่นะครับ แต่ขังไม่นานครับน้ำจะขังไม่นานแล้วก็จะยุบลง อันนี้ผมก็จะอาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่ง ถึงจะให้ครั้งหนึ่งเผลอๆก็ อาทิตย์กว่าด้วยซ้ำบางทีนะครับ คือสังเกตว่าหน้าดินไม่แห้ง นะครับ สังเกตว่าอย่าให้หน้าดินแห้งแค่นั้นเองถ้าหน้าดินไม่แห้งเนี่ย แสดงว่าดินยังมีความชื้นอยู่เนี่ยนะครับก็ยังไม่ให้นะครับ นี่ก็เริ่มให้รอบ ครบสัปดาห์แล้วครับอันนี้หน้าดินเริ่มที่จะ นั่นแล้ว เริ่มแห้งบ้างแล้วก็จะเริ่มให้อีกแต่มีความชื้นอยู่นะครับ ความชื้นยังเยอะแต่ว่าเราจะให้อีก เพื่อให้การแตกยอด เป็นไปอย่าง สม่ำเสมอเนี่ยครับ การแตกยอดของอินทผลัมก็จะแตกขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ แตกขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็บาฮีนะครับ ผมจะพาไปดู ที่ร่องรอยด้วงงวงนะครับ เข้าไปกัด ในช่วงที่ หน้าฝนที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ ไม่ได้เข้าสวนหลายวัน พลาดท่าเสียทีด้วงงวง ไปแล้วแต่ว่าก็ยังดี คิดว่าน่าจะแก้ไขทันนี่ครับมาดูต้นนี้ ต้นนี้เนี่ยเป็นเนื้อเยื่อบาฮีนะครับผมก็ยังไม่มั่นใจว่า จะรอดด้วงงวงไหมนะครับเพราะว่าอะไร เจ้าด้วงงวงเนี่ยกัด นี่ครับ เป็นรูเข้าไปข้างในเลยครับท่านผู้ชมนี่ เป็นรูเลย เข้าไป วางไข่ข้างใน นะครับ เนี่ย ถ้าด้วงงวงเข้าเนี่ย เราจะสังเกตง่ายๆเนี่ยนะครับก้านของ อินทผลัม จะแห้ง ใบแห้ง กว่าอันอื่นนะครับตั้งที่ว่าอยู่ข้างบน นะครับ อันใต้เนี่ยถัดลงมาเนี่ยใบยังไม่แห้งแต่อันเนี้ยก้านเนี้ยแห้งผิดปกติ ผมก็เลยมาเปิดดู อ้าวเสร็จด้วงงวงซะแล้ววางไข่ นั่นแหละครับก็เลย ต้องบอกว่าต้องระวังอย่างมากสำหรับด้วงงวง นี่ผมก็ใช้ยาแรงนะครับหยอดเอาไว้เลยครับหยอดเอาไว้ ในรูเลย ก็มีด้วงตายหลายตัวนะครับ คือ เนี่ยครับ เศษด้วงงวง ที่ฟักเป็นตัวแล้วแบบนี้ครับ ตัวด้วงงวงเนี่ย จะไม่สามารถกัด อินทผลัมได้นะครับ แต่ว่า เขาจะดูดกินน้ำเลี้ยงเป็นแมลงปากดูดนะครับ แต่ว่าลูกของด้วงงวงเนี่ยครับตัวกินตัวกัด เขาจะไปไข่ทิ้งเอาไว้แล้วก็ ลูกของด้วงงวงพอฟักตัวปุ๊บเนี่ย ปากเขาจะคมมากฟันเขาจะคม เขาจะกัด แทะกิน เนื้อของอินทผลัมนะครับแม้กระทั่งก้านใบที่เป็น ข้างในเนี่ยนะครับก้านที่อยู่ข้างในเนี่ยเขาจะกัดแทรกเข้าไปในเปลือกเลยนะครับ กัดแล้วก็แทรกเข้าไป ในก้านใบเนี่ย นะครับจนก้านเนี่ยแห้งเลยก็ จนก้านจนใบเนี่ยแห้งเลยนะครับ กินจนเนี่ยครับลักษณะ การกินของด้วงงวงเนี่ยอันตรายมากครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่างมากสำหรับด้วงงวง ถ้าเจอก็ต้อง วางยาแรงเลยครับ วางยาแรงเลยถึงจะมีโอกาส ลุ้นนะครับ นี่นะครับ ไม่งั้น เสียทีแน่นะครับสวนผมเนี่ยโดนไปแล้ว3ต้น ยังไม่โดนต้นเนื้อเยื่อเนี่ยยังไม่โดน ที่แบบหนักๆก็มีต้นนี้ที่โดนหนักกว่าเขานะครับ ดูสังเกต ยอดนะครับผลกระทบเนี่ยยอดจะไม่แทงยาวเลยครับ นี่ครับยอดจะแทงอยู่แต่ว่าไม่ยาว เพราะว่า มีผลจาก ด้วงงวงนั่นเองนะครับเข้าไปกินข้างใน ไม่เป็นแผลข้างในไม่รู้ว่าเข้าไปลึกขนาดไหน ผมก็ต้องใช้ยาแรงยัดเข้าไปนะครับ ฉีดเข้าไปในปริมาณมากๆเอาให้อยู่ไม่งั้น ต้นนี้ตายแน่นอนแล้วก็ผมก็ยังมาดูลุ้นอยู่ว่า จะรอดไหมนะครับสำหรับ อินทผลัมต้นนี้ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ไม่ออกจั่นปีที่แล้วนะครับออกปีแรกแล้วก็ ปีถัดมาก็ไม่ออกนะครับ นั่นก็จะเป็นรอย ด้วงแรดนะครับ ด้วงแรดกัด คือด้วงแรดเนี่ย ปัญหาด้วงเนี่ยนะครับเกิด ได้ตลอดนะครับท่านผู้ชม ด้วงแรดเนี่ยกัดยอดนะครับกัดยอดแล้วก็ก้านใบขาดแบบนี้แหละครับ แต่ว่าด้วงแรดจะไม่เข้าไป กัดกินข้างในลำต้นนะครับด้วงแรดเนี่ย ด้วงแรดจะวางไข่กับพื้นดิน จะไม่วางไข่ในต้นอินทผลัมแต่ถ้าด้วงงวงเนี่ยวางไข่ในต้นอินทผลัม เพราะนั้นด้วงงวงอันตรายสุดเลยครับ ด้วงแรดก็ทำความเสียหายเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับต้นอินทผลัมตายนะครับ แต่เสียหายแน่นอน นะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นบาฮีนะครับ เนื้อเยื่อ ปีที่แล้วไม่ออกท่านผู้ชมนี่ก็มีร่องรอยของด้วงแรดกัดเยอะเลยเหมือนกัน พอแทงยอดขึ้นไปแล้วก็ส่วนที่โดนด้วงกัดก็จะหักออกมาแบบนี้ครับก้านใบก็จะหักลงมา ก็ต้อง มาเก็บออกนะครับตัดออก นี่คือ รอยด้วงแรด ยังไม่เห็นจั่นนะครับท่านผู้ชมสำหรับปีนี้ ช่วงเดือนธันวา เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีช่วงมกรานะครับ มกราคมเนี่ย เดี๋ยวมาดูอีกทีช่วงมกรานะครับมกราเนี่ยจะออกแล้วนะครับพอปีที่แล้วเนี่ยตัวผู้ออกแล้ว อย่างน้อยก็น่าจะเห็นจั่นของตัวผู้นะครับ ช่วงมกราคม ต้นนี้ไม่ออกดูว่าปีนี้จะออกไหมนะครับสำหรับเนื้อเยื่อบาฮีต้นใหญ่ แต่ไม่ออกจั่นนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดู ผักพื้นบ้านนะครับ นี่ไม่รู้ว่าทางบ้านท่านผู้ชมเขาเรียกผักอะไรนะครับนี่ ทางนี้เขาเรียกหลายชื่อ เป็น ผักหูปลาช่อนบางคนก็เรียกหูปลาช่อนนะครับบางคนก็ผักลิ้นปี่ แต่ไม่รู้เขาเรียกกัน พื้นที่อื่นเขาเรียกผักอะไร อันนี้กินได้เลยแล้วก็ที่สวนผมนี่จะเยอะมากเลยนะครับ ที่สวนของผมจะเยอะมากเลยที่เห็นเนี่ยใช่หมดเลยนะครับ คือ เราไม่ใช้ ยาที่เป็นยาฆ่าแมลงที่ฉีดพ่นทางใบไม่มีเราไม่ได้ใช้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกด้วงเราใช้หยอด ไปตาม กาบใบนะครับ ถ้าหากว่าด้วงเข้าแรงๆก็จะใช้อยู่ แต่ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนะครับเพราะฉะนั้นผักที่เกิดในสวนเนี่ยนะครับเนี่ย กินได้นะท่านผู้ชมกินสดเลยนะครับกินสด ก็ รสชาติก็จะ จืดๆกินกับลาบน้ำพริกอร่อยนะครับกรอบ เนี่ย เหมือนผักกาดนะครับ รสชาติเหมือนผักกาด พวกนี้เกิดเองตามธรรมชาติ ไม่ใช่ยาฆ่าหญ้าครับที่สวน ใช้ตัดเอาเหนื่อยหน่อยไม่เป็นไร แต่ว่าเราสามารถที่จะ ทานผักไม่จะเป็นผักเสี้ยนนะครับดอกขาวในผักเสี้ยนเก็บดอง นะครับ ที่เกิดตาม ธรรมชาติในสวนเนี่ยกินได้หมดเลย ไม่มีสารเคมีไม่มียาฆ่าหญ้าปลอดภัย จากการสำรวจดูจั่นนะครับในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับ พาท่านผู้ชมเดินสำรวจดูแล้วนะครับ ยังไม่มีจั่นออกนะครับในช่วงเดือนธันวาที่สวนเกษตรสั่งได้ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้แหละครับเดี๋ยว เราจะมาตามดู สำรวจดูจั่น กันใหม่ในช่วง มกรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แหละครับคลิปหน้าจะมีอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับ จะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามาครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ